สวัสดีครับ อยู่กับผม Mr.Maxbot นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปรับแสงเลนส์นะครับ ก็คือเห็นมีหลายท่านมีปัญหาตรงที่ว่าใช้เลนส์รูเข็มนะครับ แล้วภาพเป็นหมอก อ่า วิธีแก้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปนี้ แล้วก็จะอธิบายว่าทำไมเลนส์นี้ถึงเป็น ทำไมเลนส์นี้ถึงไม่เป็นนะครับ ก็เราไปดูกัน อ่าครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเลนส์สามประเภทนะครับ สามขนาดที่เมื่อกี้ผมให้ดูไว้นะครับ ไอ้สองภาพแรกจะเป็นภาพของเลนส์ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ สองภาพที่สองนี่จะเป็นภาพของเลนส์ สามสิบห้ามิลลิเมตร แล้วก็สามภาพสุดท้ายนะครับ จะเป็นของเลนส์ สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ซึ่งทั้งสามภาพนี้ สามสิบห้ามิลลิเมตรกับ สี่สิบห้ามิลลิเมตรจะเป็นหมอกนะครับ ส่วน ยี่สิบห้ามิลลิเมตรที่ผมใช้เนี่ยไม่เป็น เพราะอะไร เพราะว่าเลนส์ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ จากสเปคที่เราดูนะครับ รูรับแสงค่า F ของมันนะครับ คือ สองจุดสี่ นะฮะ ค่า F เยอะแสดงว่ารูรับแสงเล็กนะครับ คือมันจะกลับกัน ถ้าเกิดว่าค่า F น้อยรูรับแสงจะใหญ่นะครับ ก็คือเหมือนหลักการกล้องทั่วไป คราวนี้รูรับแสงเยอะก็คือเหมาะการถ่ายภาพวิว ภาพในมุมกว้าง ภาพมุมกว้างเนี่ยจะให้รายละเอียดชัดทั้งหมดทั้งภาพนะครับ ส่วน สามสิบห้ามิลลิเมตรและ สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ สังเกตว่ารูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก ทั้งสองอันเลย ซึ่ง หนึ่งจุดหก เนี่ยก็เท่ากับว่าค่า F เนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบห้ามิลลิเมตร ก็หมายถึงว่ารูรับแสงมันใหญ่กว่า อันนี้ก็คือหลักการเดียวกันกับกล้องถ่ายรูปที่เราถ่ายเป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็คือสองอันเนี้ยพอเราเกินระยะโฟกัสไปแล้ว หรือว่าได้รับแสงที่มากเกินไป ทำให้ภาพออกมาเบลอนะครับ เป็นหมอกๆที่เราเห็นนะครับ แล้วก็สังเกตได้ว่าความละเอียดนะครับทั้งสองตัวนี้จะแค่สองล้านพิกเซลนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นห้าล้านพิกเซล ซึ่งใกล้เคียงกับ RunCam RunCam จะสี่ล้านพิกเซลนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูกัน ถามว่าเอาอย่างนี้แล้วอยากได้ซูมไกลๆ สามสิบห้ามิลลิเมตร สี่สิบห้ามิลลิเมตร นี้ก็ไม่ดีสิ ก็ถูกครึ่งไม่ถูกครึ่งครับ ก็คือเราสามารถปรับแสงได้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเลนส์แบบแพงนะครับ จริงๆ สามสิบห้า กับ สี่สิบห้า เนี่ยมีเลนส์แบบหน้ากว้างด้วยเหมือนกันที่ค่า F สูงขึ้น แต่ทีนี้ราคามันก็จะประมาณเกือบเท่าเท่าตัวเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันถามว่าจำเป็นไหมก็ถ้าขี้เกียจก็ก็ใช้ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนนะครับ หรือว่าอยากใช้เป็นเลนส์รูเข็มนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ก็สามารถทำได้สองวิธีนะครับ โดยวิธีแรกก็คือเราสามารถทำเป็นท่อบังแสงนะครับ เพื่อมาช่วยไม่ให้เกิดแสงจ้ามากเกินไป แต่วิธีนี้ก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไปเจอสถานที่ที่มีแสงจ้ามากๆ ก็ยังคงเป็นอยู่นะครับ ส่วนวิธีที่สองที่ผมจะใช้นี่คือสามารถใช้ได้หมดเลย ก็คือเราจะมาปรับแสงกัน อันนี้คือภาพเดิมๆของมันนะครับ เทียบกับแสงที่ผมปรับแล้วนะครับ อ่าลองดู ปึ๊บ อ่ะ ใกล้เคียงกันไหมครับ อ่ะดูภาพอันนี้บ้าง อันนี้ภาพเดิมภาพผมปรับแสงแล้ว ปึ๊บอ่ะ ใกล้เคียงกับ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรไหม ครับผม คือถ้าเกิดเรื่องแสงเนี่ย ปรับได้ใกล้เคียงกันเลย ที่เราจะต่างก็คือแค่พิกเซลของภาพนะครับ ตามสเปคของเลนส์อันนี้ดูแตกๆหน่อย ครับ สี่สิบห้ามิลลิเมตรก็ทำได้เหมือนกัน นี่ผมปรับไปแล้ว นะครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย เท่ากับว่าตอนนี้ ทั้งสองเลนส์ทั้งสามเลนส์นะครับ ภาพใช้ได้ทั้งสามอันเลย อ่า สวยงามเลยทีเดียว ถามว่าปรับยังไง อ่า มาดูกันครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่ผมยังไม่ได้ปรับนะฮะ เป็นของ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ก็จะสอนปรับกัน อันดับแรกเราก็ ไปที่ Video Effect นะครับ แล้วก็เข้าปรับแสงนะครับ ลากอันแรกมาเลย วางปุ๊บ หรือว่าถ้าอยากปรับทั้งแท็กแล้วก็ลากมาวางตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็มาปรับกัน เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ อ่า จะมี เราจะมีให้เห็นนะครับ อันบนจะเป็นสีเราไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ เราก็จะแบบแก้ gamma gain แล้วก็ offset นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษผิดไปนิดหน่อยก็ขออภัยนะครับพอดีโง่มากเลยนะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสูตรผมนะครับสำหรับใครที่เอาไปพลิกแพลงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ สูตรผมก็คือผมจะปรับ gain สุดก่อนเลย ปึ๊บ อ่า สว่างจ้าเลยนะครับ แล้วผมจะลด offset ลงมา ปึ๊บ ครับ อ่า เริ่มได้แล้วนะครับ ให้สว่างอีกนิดนึง ปึ๊บ แล้วผมจะลดแกมมาลงมาอีก อ่า เป็นไง ภาพดูดีขึ้นไหม ถ้ายังมืดไปก็เอา offset ขึ้นมาหน่อย อ่า ประมาณนี้ ดึงแกมมาลงไปแทน อ่า เป็นไง โอเคไหม ใกล้เคียงเลยนะครับ เทียบกับภาพเดิม ปึ๊บ อ่ะ แค่นี้นะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ ลองมาทำดูนะครับ สำหรับโปรแกรมอื่นก็ตัวปรับแสงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ใช้หลักการเดียวกัน คล้ายๆกันนะครับ gamma gain offset สามตัวจบนะครับ ครับผมก็การปรับแสงเลนส์นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากนำไปใช้ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ